บอกว่ามีอะไรบ้าง อันนั้นคือโคมไฟสำหรับอะไร
สำหรับนรก
สำหรับนรก ทำอะไร คนทำอะไรถึงต้องตกนรก
เขากินเหล้าเมายาแล้วก็เล่นการพนันแล้วก่อนอื่นก็ไม่สบาย ก่อนอื่นก็ ตกนรกแล้วก็ไปโดนหัก เข้มแทงแล้วก็ลูกเต๋าอ่ะ ก็หล่นมาลงทับใส่อีกนิดนึงก็ล้มแล้วก็ทับใส่
แล้วหอกแหลมทิ่มแทงเป็นแบบไหนอ่ะ
อันนี้ไง
เอ้ยอ๋อเป็นแบบนี้ เอาแล้วไอ้ตัวนี้คืออะไรอ่ะ
เห็นไม่มีญาติ
ผีไม่มีญาติอยู่ที่ไหนผีไม่มีญาติเขาอยู่ที่ไหน
นี่ อยู่ที่นี่
หืม
อยู่ที่นี่
รู้แล้วว่าอยู่ที่นี่เนตัสไปเอาภาพแบบนี้มาจากไหน เนตัสไปเอาตัวอย่างมาจากไหน จำมาจากไหน
นี่เหรอตัวอย่าง
<laughs>
นี่ตัวอย่าง
ที่วัดไหน
ที่วัดนี้
ที่วัดที่ไหนที่เราไปอ่ะ
วัดเสาธงนอก
เออ
เนี่ยเขามีคอด้วยเห็นไหม
เออ ทำยังไงถึงต้องไม่ไปทำยังไงถึงจะไม่ได้ไปนรก
ทำความดีไม่ ตกดีพ่อแม่ไม่เล่นการพนันแล้วก็ ไม่ อะไรแล้วก็ได้ขึ้นสวรรค์
บางทีน้องก็ปั้นจนหลับคาที่ ผลงานแต่ละรอบบางทีก็ออกมาชัดเจนสวยงามอันนี้คือพาเราไปท่องนรกกันนะคะ <laughs> เดี๋ยวลองไปฟังน้องดู น้องบอกยังไงต่อ ที่เขาต้องโทษโดนปีนต้นงิ้วเนี่ยเขาต้องไปทำผิดอะไรมา
เขาทำผิดอะไรมาจ๊ะ
เขา เล่นการพนัน
อะไรอีก
แล้วทำอะไรอีก
ใส่หู
อะไรอีก
เล่นการพนันแล้ว
แล้วก็กินเหล้า
อะไรอีก
เมายาเสพติด
อะไรอีก
แล้ว ก็เลยแล้วก็ไปนอนโรงพยาบาลอีกสักพักหนึ่ง ยมทูตก็จะพาตัวไปกินน้ำทองแดง
ไม่แล้ว
อืม
ทำอะไรผิดอีกผมไม่ไปปีนต้นงิ้วอ่ะ
ต้องตกกระทะทองแดงก่อน
ตกกระทะทองแดงก่อนแล้ว
แล้วก็ไปปีนต้นงิ้วแล้วก็อีกกาปากเหล็กก็มาจิกแล้วก็เอาหอกแหลมแทง จิ้ม อีกสักพักหนึ่ง แล้ว อีกกาปากเหล็กก็มา จิก
อืม
แล้วก็ ลูกเต๋าก็หล่นลงมาทับ อีกสักพักหนึ่งอ่ะ ยมทูตก็พาตัวไปลงกระทะทองแดงแค่นั้นน่ะ เขาก็ ทำความดีแล้ว
เฮ้ย
อืม
อันนั้นก็ไม่ใช่ทำความดีเลยลงกระทะทองแดงไม่ได้ทำความดีนี่ ลงกระทะทองแดงทำบาปนี่เลย
แค่นั้นน่ะทำความดีแล้ว
ทำบาปอะไรมั่ง ทำบาปอะไรลงกระทะทองแดง
แค่นั้น
ลงกระทะทอง
จริง